สวัสดีค่ะอันนี้เราจะมาทำนอนนอน
อุปกรณ์มีอะไรครับ
กรรไกร สี
อืม
กระดาษ
ขั้นตอนแรก
กระดาษสี
ขั้นตอนแรกต้องพับกระดาษก่อ
พับกระดา
น พับครึ่งก่อนครับ
ษ
ครึ่งก่อนครับ
มือนี้คือมือของใคร
มือของมามีนั่นเองแล้วก็พับ ครึ่ง แล้วก็พับ
แล้วก็ คือ
ครึ่ง จากนั้นจะทำยังไงให้เป็นหนอนน้อยต้องทำให้มัน
ตัดกรรไกรขอตัด
อันนี้กรรไกรนี้จะเป็นของมีคมนะคะ เด็กๆก็ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง
เอฟขอทำเอง
ให้มันโค้ง
เอฟขอทำเองได้ไหม ขอทำเองด้วยได้ไหม
ๆ
ทำเองด้วยได้ไหม
เดี๋ยวน้องเบฟตกแต่งนะ
เอฟขอทำเองหน่อย เอฟชอบใช้กรรไกร
ชึบ จากนั้นเราก็จะ
ขอ
เปิดหนอนของเราออกมา ว้าวตกแต่งยังไงฝั่งไหนเป็นหัวดีนะ
ว้า ว ฝั่งนี้
อ่าวาดลูกตาให้เขาเลย
มืดปิกนิก
วาดได้ไหมคร
แต่ปิกันิก
บ วาดได้ครับ เรียบร้อยหรือยังจ๊ะเจ้าหนอนน้อย เรียบร้อยแล้ว เรามาพับกันให้มันขึ้นทรงสวยงาม
เอ๊ะ
จากนั้นเราก็จะมาให้มันกระดึบกระดึบน้องเบสลองเป่าดู มันจะกระดึบ
เป่ายังไงวิธีเป่า
เป่าเลย นะคะนั่งลงก่อนนั่งลง บอกเพื่อนๆประดิษฐ์กันได้ง่ายๆนะ
นี่ สีอะไรก็ได้
สีอะไรก็ได้ใช้กระดาษสีอะไรก็ได้วาดลายอะไรก็ได้ประดิษฐ์ง่ายไหมคะ ง่ายอย่าลืมเพื่อนอย่าลืมลองทำกันนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ